พาไปดูที่บางบาลอยุธยากันต่อเลยนี่ก็เจอปัญหาเกือบทุกปีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ยอมพร่องน้ำเข้าสู่ทุ่งผักไห่ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาโต้ครับเกือบจะกลายเป็นวิวาทะกันเกิดขึ้นครับ
ฮะ
แล้วอยู่ฝั่งนี้มีกี่หลัง
เอาเป็นว่าคุยกันนะภาพเมื่อกี้แต่ว่าอาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าปัญหาก็คือตอนนี้ครับอยากจะให้ทางกรมชลนะครับเร่งระบายน้ำเข้าทุ่งผักไห่นะครับจุดนี้คือสี่แยกมิยาซาวะครับที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยากลุ่มชาวบ้านในอำเภอบางบาลกว่าสองร้อยคนนัดรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้กรมชลระบายน้ำเข้าทุ่งในอำเภอผักไห่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกน้ำท่วมหนักมากบางบ้านเนี่ยสูงท่วมกว่าสองเมตรเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้วซึ่งทางกรมชลก็รับปากนะครับว่าจะมีการระบายน้ำเข้าทุ่งตั้งแต่กลางเดือนกันยายนจนถึงตอนนี้ก็เลื่อนออกมาชาวบ้านบอกต้องทนอยู่กับสภาพน้ำที่ท่วมสูงขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้เลยนะครับหนึ่งในชาวบ้านที่มารวมตัวกันชื่อว่าคุณพานุพงศ์ครับ หยิบเช็คจ่ายเงินเยียวยาตอนที่น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วมาโชว์ให้นักข่าวดูเลยครับคุณผู้ชม พอนักข่าวเดินไปดูใกล้ๆตกใจกว่าเดิมเพราะว่าเงินเยียวยาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ปีที่แล้ว
ครับ
ยังเก็บเช็คเอาไว้อยู่เลยยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกเลยเงินมันน้อยมากถ้าเทียบกับความเสียหายที่เจอและความลำบากที่ทุกวันนี้ต้องทนทนไม่ไหวจริงๆแล้วก็เลยต้องออกมาร้องเรียนแบบนี้ครับ
แล้วนี่ไปซื้ออะไรซื้อขา
อันนี้สำหรับปีที่แล้ว
ปีแล้วครับ
แล้วปีนี้มันอมยังไง
ปีนี้อ้วนมากพี่ดูน้ำในทุ่งเลยเนี่ย
ไปถ่ายในบ้านเลย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยน้ำในทุ่งไม่มีเลยแต่ข้างในเต็มเลยในบ้านบานเลย
ไม่ยอมระบายลงทุ่ง
ไม่ยอมระบายลงทุ่ง
ปีที่แล้ว
โอ้อันนี้น่าเห็นใจนะคุณผู้ชมครับเนี่ยก็มาพร้อมกับป้ายบอกปล่อยน้ำลงทุ่งแบบนี้วินาทีที่รถบรรทุกบ้างครับของกรมชลขับผ่านมาจุดดังกล่าวชาวบ้านก็วิ่งเข้าไปขวางเลยเกือบจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายคุณตำรวจต้องเข้ามาช่วยกันไกล่เกลี่ยเจรจาทางหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำคุณนิวัฒน์เพียรนุลาสำนักงานระบายน้ำโครงการชลประทานผักไห่ก็บอกว่าสาเหตุที่ระบายน้ำเข้าทุ่งช้าก็เพราะว่ามีชุมชนและก็ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของทุ่งผักไห่บางส่วนต้องมีการควบคุมไม่ให้น้ำท่วมถนนสายบางบานและผักไห่เพราะว่าจุดนี้เป็นถนนสายหลักก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านก็ส่งเสียงตะโกนโห่ร้องขับไล่แบบนี้ฮะ
ครับ
มัน จะช่วยบรรเทานะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำเข้าทุ่งนี่นะฮะแต่คราวนี้จุดที่เราจะเปิดน้ำได้เนี่ยก็คือที่ ตะนึ่งใช่ไหมฮะประตูตะนึ่งเนาะ ใช่ใช่คือตอนนี้เราเราเปิดอยู่ยี่สิบเซน
มีการเปิดประตูน้ำที่คลองตานึ่งนะครับเพื่อนำน้ำเข้าทุ่ง
ที่ไหนนะฮะ คือคือตอนนี้เราเปิดเข้าไปยี่สิบเซนแล้วนะนะ
ทุ่งหนองหลวง
ครับครับ
เดี๋ยวก็จะเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน ที่
อ้าวต่อมาฝั่งของคนที่อยู่ทุ่งผักไห่ก็ออกมารวมตัวเช่นเดียวกันนะครับก็มีการโต้เถียงกันแบบในช่วงต้นเลยตำรวจก็ต้องเข้ามาห้ามแล้วก็เชิญตัวแทนทั้งสองฝั่งมาพูดคุยกับฝ่ายปกครองแล้วก็ทางกรมชลสุดท้ายได้ข้อสรุปนะครับในเบื้องต้นก็คือทางกรมชลเขาจะมีการเปิดประตูระบายน้ำสามประตูที่เปิดอยู่แล้วเนี่ยจะเปิดเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ว่าจะไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าท่วมถนนสายบางบานผักไห่สุดท้ายชาวบ้านก็พอใจแล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ
ครับ อ่า
เป็นปัญหาคลาสสิกทุกครั้งที่เวลาน้ำท่วม
ครับชาวบ้านก็บอกว่า
ถูกไหมว่าจะทำยังไงดี
มันมีพื้นที่อยู่อะทำไมไม่ปล่อยเข้าทุ่งอ่ะ
อ่าปล่อย
อืม
มันขังบ้านชาวบ้านนานไปไหม
อ่าปล่อยเข้าทุ่งทางเจ้าของทุ่งก็อ้าว
ก็ไปฟ้องกรมชลประทานเออ
อ่า มันก็ใช่ไหม
ครับ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้